สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มาเก็บผลผลิตกันจ้า นี่ค่ะ เก็บผลผลิตไปขายก่อน ฝนตกห่ำดีหลาย เก็บขายหนีฝนก่อนจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้หลาย ได้แค่แปดสอบหนึ่งจ้า ฝนตกห่ำหลายมีด ก็ดีกว่าบ่ได้เงินเนาะ ไปค่ะ ไปขายยางกัน สู้ๆ เด้อจ้า สู้นำฝน ได้ส่ำนี้ละค่ะ ฝนเอาไปกินหลายรอบแล้วค่ะ ไป สู้ๆ ทุกคน ไปถึงเวลาขายยางแล้วจ้ะ กำลังชั่งยางอยู่
หาคนเก็บยาง หาคนเก็บยาง
ขายยางเรียบร้อยแล้ว หาเงินกินแซ่บๆ จัก 50 บาทก่อนเด้อ หากินแนวแพงๆ จัก 50 บาทก่อนจ้า สู้ๆ เด้อ หาเงินมาก็ต้องใช้แน่เด้อ อย่าเก็บไว้หลาย ปวกมันสิกิน บ๊ายบาย